สวัสดีครับเพื่อนๆชาว อีซิกชลบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวตัว หกเก้า Brass สองร้อยสิบหก ตัวนะครับ เป็น Limited Edition กับ Kayfun Light Plus วี ทู สิ่งที่ต่างจากตัว วี หนึ่ง ก็คือ ดิฟทิศ นะครับ ดิฟทิศตัวนี้จะ ให้มารุ่นสองจะเป็นตัวนี้ ถ้ารุ่นหนึ่งมันจะเป็นทรงตรงเรียบๆนะครับ แล้วก็จะยาวกว่า ส่วนเรื่องสกรีนจะต่างกันนิดหน่อย สกรีนคมขึ้นนะครับ เปลี่ยนลาย นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า สไวมอสโต Made in เยอรมัน ส่วนเรื่องบ่าน้ำยาก็จะเป็นตามนี้ ปิดก่อน ที่ต่างจากรุ่น วี หนึ่ง มีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตามมือผม เอาไว้กันน้ำยาเวลาเราเติมนะครับนิดหนึ่ง บ่าตรงใต้ top cap เติมยา ส่วนประกอบของ ตัว หกเก้า นะครับก็ตามนี้ ปรับเทเลสโคปได้เหมือนกันนะครับ เป็น silver plate นะครับ ชุบ brass หรือเงินชุบทองเหลือง จุดเด่นตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกชื่อมันก็ตามรุ่นว่าเป็น หกเก้า สามารถกลับหัวได้ จะทำให้กดตรงนี้ก็ได้ ขั้วบวกก็เป็นเงินเหมือนกันนะครับ เงินชุบบาส การปรับขั้วจะไม่เหมือนเนมิซิสจะใช้ ไขควงปากแบนหมุน นี่นะครับ หมุนขึ้นหมุนลง จะเปลี่ยน เราก็มาค่อยขยับขยับขยับ ปรับดูนะครับว่าให้มันชนขั้วอะตอมหรือเปล่า ร้อนเปิดพัดลมก่อน แต่ผมจะใช้เป็นกดบนนะครับ เกลียวตัวนี้ลื่นมากนะครับเป็นเกลียวละเอียดเหมือนเนมิซิส แต่งานทำมาดีมากครับ จัดว่าลื่น มีกลไกการกดใช้แตะเอา แตะให้โดนขั้วตรงนี้ ตัวนี้จัดเรื่องการจ่ายไฟจัดว่าค่อนข้างแรงตัวนี้สตาร์ทอยู่ สี่จุดสองสอง ถ่านใช้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว เค ฟัน ผมเซตโอห์มไว้ที่ ศูนย์จุดเก้า โอห์ม เวลาต่อกับโวลต์ drop เหลืออยู่ประมาณ สี่จุดศูนย์แปด ถึง สี่จุดหนึ่งสอง แต่วิ่งก็คือหยุดที่ สี่จุดศูนย์แปด โดยรวมจัดว่าค่อนข้างแรงมากนะครับ แล้วก็ เสียงเราก็ปรับ อันนี้จะเป็น จี จี เรื่อง drop โวลต์ ตัวนี้ทำออกมาดีกว่า จี จี นะครับ จี จี ตัวนี้มันเป็นสแตนเลสล้วน การจ่ายไฟจะยังสู้ หกเก้า Brass ไม่ได้นะครับ การปรับขั้วบวกของ จี จี ก็คือ หมุน อันนี้ ดูก็รีวิวทีเดียวให้มันรวบยอดไปเลยครับขี้เกียจลง ขั้วเป็นทองเหลืองนะครับ ปรับหมุน อันนี้ใช้มือปรับได้ หมุนขึ้นหมุนลงให้ขั้วมันแตะกันนะครับ จี จะปรับไม่ได้เหมือน หกเก้า นะครับ เป็นกดข้างด้านล่าง เคฟันต่างกับ จี ที อย่างไรจุดเด่นหลักๆเลยนะครับของ จี ที ก็คือ เอา J เอา เคฟันก่อนดีกว่า เคฟันก็คือจุดเด่นก็คือว่าตัวมันสั้นกว่าน่ารักแล้วก็ชุดแต่งมันเยอะกว่า ซึ่งตอนนี้ก็จะมีพวกฝา top cap แต่งซึ่งจะเป็นแบบออกแนว Rocket Genesis กับ แท้งแก้วในที่เป็นคอร์ส แล้วก็บวกกับชุด nano kit ก็คือว่าเวลาใส่มันก็จะสั้นขึ้นแล้วก็จะมีพวกแท้งพวกที่เป็น M แท้งต่างๆนะครับที่เป็นแท้งสีที่สามารถแต่งไว้เพื่อเปลี่ยนหลากหลายอารมณ์ของผู้ใช้งานนะครับ ส่วน จี ที ก็จะมีแค่ชุด เอส เอส Kit ก็คือว่าใส่ให้มันสั้นลงแต่ยังไม่มีแท้งแก้ว ส่วนเรื่องจุดเด่นในการเติมน้ำยาผมให้ จี ที เติมง่ายกว่า นะครับ จี ที มันคือมันเปิดฝาแล้วเติมได้เลย เติมแบบไม่ไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับไม่ได้ว่า เติมฝาบน เติมได้เลย หยอดน้ำยาแล้วก็เติมใส่ได้เลยครับ อันนี้ดูดจนจะเกลี้ยงครับ ข้อดีของ K-Fun อีกอย่างก็คือว่าปรับรูลมได้ เอาไว้ปรับโล่งปรับแน่นได้ ส่วนฟิวสูบนั้นตัว K-Fun นั้นจะดูดได้โล่งกว่า ส่วน จี ที จะมีแค่ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า ก็คือรูลมก็คือใช้เป็น Air Scoop นะครับ เสียบตรงระหว่างตัวเซตอะตอมมัน นี่ผมใส่ หนึ่งจุดห้า นะครับ โล่งสุดของมัน ความโล่งยังสู้ตัว K-Fun ไม่ได้ แต่ถามว่าคนที่เคยลองจุดเด่นตัวนี้คือว่าเติมน้ำยาง่ายกับเซตแมสและเดิน น้ำยาได้ดีครับ กลิ่นก็คือค่อนข้างชัด จบการรีวิวครับ อีกสักรอบ